สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำหมูเค็มกันค่ะ ทำหมูเค็มจากเนื้อหมู3ชั้นนะคะ การทำหมูเค็มเนี่ยมันจะทำให้เราเก็บถนอมรักษาหมูเนี่ยได้นานขึ้น คือสูตรนี้นะโอได้มาจากปู่ของโอนะคะ คือปู่เนี่ยเป็นคนที่ชอบกินหมูเค็มมากเลย แล้วตอนเมื่อก่อนนะ ตอนที่ตัวเองเด็กๆเนี่ย คือบ้านปู่บ้านย่าเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ตอนเราเด็กๆนะ แล้วเขาเนี่ยเวลาซื้อหมูมาจากตลาดเนี่ย ปู่ก็จะเอาหมูเนี่ยมาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่เกลือทำหมูเค็มนะคะ มันก็จะเก็บรักษาหมูเนี่ยไว้ได้กินได้อีกหลายมื้อเลยทีเดียวนะคะ หมูเค็มนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำหมูเค็มด้วยกันค่ะ เราจะใช้หมู3ชั้นนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ หลังจากหั่นเสร็จแล้วเราจะโรยเกลือลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมูกับเกลือคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะคะก็นำใส่หม้อเลยค่ะ ตั้งไฟเลยนะคะ นำใส่หม้อแล้วเราก็ตั้งไฟโดยการเปิดไฟเบาๆเท่านั้นเองนะ ถ้าใช้เตาแก๊สก็เปิดแก๊สเบาๆ อันนี้โอใช้เตาไฟฟ้านะคะ ก็เปิดเบาๆนะคะ ไม่ว่าจะใช้เตาแบบไหนนะคะ เปิดไฟเบาๆ ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็เปิดดูแล้วก็คนเขาสักทีนึงนะคะ เพราะว่าหมูเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกับหม้อนะ เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำมันไม่ได้ใช้น้ำอะไรเลย เราใช้หมู3ชั้นคลุกเกลือแล้วก็ลงไปในหม้อแล้วก็ตั้งไฟเลย แล้วก็เปิดไฟเบาๆเท่านั้นเองนะคะ ช่วงแรกเราก็หมั่นคนหน่อย เพราะว่าน้ำมันยังไม่ออกมานะคะ ช่วงแรก แต่พอเรา ตั้งไฟไปสักพักนึงเนี่ย น้ำมันของหมูเนี่ยมันก็จะเริ่มออกมาละ เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีน้ำมันออกมาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยน้ำมัน ตรงเนี้ยไม่ได้ใส่น้ำเลย แต่ว่า มันเป็นน้ำมันของหมูเนื้อขาวอ่ะ เพราะมันเป็นหมู3ชั้นนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันมันเยอะไปละ เราก็ ตักน้ำมันออกมา ได้เลยนะคะ ตักน้ำมันออกมาบางส่วนนะ ตักออกมา หมูก็เริ่มแบบเหลืองละ เริ่มจะสุก เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วก็สลับกับเปิดฝามาคนๆๆนะคะ อย่าทิ้งไว้นานเกินไปเพราะมันจะติดหม้อนะถึงแม้จะมีน้ำมันก็ตามก็อย่าทิ้งไว้นานเกินไปก็หมั่นคนด้วย นี่เห็นไหมคะพอทำไปสักพักหนึ่งน้ำมันมาเป็นอย่างนี้เลย น้ำมันนี้เก็บไว้ได้เลยนะ เป็นน้ำมันหมูที่เราประกอบอาหารได้ต่อไปในอนาคตได้เลยนะคะ นี่เป็นการทำหมูเค็มที่ง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะคะ เราจะตักใส่จานกินกันมื้อแรกก่อนนะคะ น่ากินไหม น่ากินมากนะคะ เดี๋ยวเราก็โรยผักชีสักนิดนึง เพิ่มสีสันและความน่ากินนะคะ นี่เป็นการทำหมูเค็มที่ง่ายและอร่อยที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะคะ หมูเค็มค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ